สวัสดีเด็กๆนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ค่ะ ที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสอง มันคืออะไรไปดูก่อนเลย ข้อที่1ค่ะ x บวก3คูณกับ x ลบ3สองพจน์นี้มันคูณกันอยู่ถูกไหมคะ คูณกันอยู่นี่ทำยังไง จะต้องกระจายคูณให้ครบทุกตัว มา x ไปคูณกับ x ค่ะ ได้ x กำลัง2 x กระจายไปคูณกับลบ3ได้ลบ 3x นะ กระจาย3ด้วยค่ะ 3ไปคูณกับ x ได้บวก 3x 3กระจายไปคูณกับลบ3ได้ลบ9นะคะ ทีนี้มาดูต่อ ลบ 3x บวก 3x หายไหมคะ เป็น0ถูกไหมตัดได้เลย มันจะเหลือแค่ x กำลังสองลบ9คำว่าผลต่างกำลังสองค่ะ ผลต่างนี่คือลบอยู่แล้วแน่นอน พจน์หน้าและพจน์หลังจะต้องอยู่ในรูปของกำลังสองค่ะ ซึ่ง x กำลังสองเนี่ยอยู่แล้วนะ 9 ค่ะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของกำลังสอง อะไรยกกำลังสองเราได้9คะ คือ3ถูกไหม3กำลังสอง แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย เรียกว่าผลต่างของกำลังสองค่ะ ยังไม่ชัด เผื่อใครยังมองไม่ออกต่อเลย x บวก7คูณกับ x ลบ7กระจายคูณให้ครบทุกตัวค่ะ x คูณกับ x เปลี่ยนสีก่อน x คูณกับ x ได้ x กำลังสอง x กระจายไปคูณกับลบ7ได้ลบ 7x 7ค่ะ ไปคูณกับ x ได้บวก 7x สุดท้ายค่ะ 7 ไปคูณกับลบ7นะ ได้ลบ 49 ลบ 7x บวก 7x หายไหมคะ หายไปนะคะ จะกลายเป็น0มันก็จะเหลือแค่ x กำลังสองลบ 49คำว่าผลต่างกำลังสอง หน้าและหลังจะต้องอยู่ในรูปของกำลังสองค่ะ เปลี่ยน 49 ค่ะ อะไรยกกำลังสองเราได้ 49 คือ 7กำลังสอง เห็นไหม เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะx กำลังสองลบ7กำลังสองค่ะ อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสอง ข้อที่3ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยนะคะ ข้อที่3นี้ กระจายคูณเหมือนเดิมค่ะ 3x ไปคูณกับ 3x กลายเป็น 9x กำลังสองค่ะ คูณนะคะ9x กำลังสอง ต่อไปค่ะ 3x ไปคูณกับลบ5ได้ลบ 15x 5 ไปคูณกับ 3x ได้บวก 15x สุดท้ายค่ะ 5 ไปคูณกับลบ 5 ได้ลบ 25 เหมือนเดิมเลยเนี่ย ลบ 15x บวก 15x ตัดได้ เพราะว่าบวกกันแล้วกลายเป็น 0 ค่ะ เหลืออะไร 9x กำลัง 2 ลบ 25 ต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของกำลังสองค่ะ มาดูที่พจน์หน้าก่อนเลย ตอนนี้กำลังสองอะค่ะ มันอยู่ที่ x อย่างเดียว ถูกไหม เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสอง ทั้งก้อนต้องยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นจะต้องเปลี่ยน 9 ด้วย อะไรยกกำลังสองแล้วได้ 9 3 ถูกไหมคะ เปลี่ยน 9 เนี่ยเป็น 3 ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง ทั้งคู่ยกกำลังสองเหมือนกัน ครูดึงเลยนะ เป็น 3x ทั้งหมดกำลังสอง ได้แล้ว ได้หน้าทั้งหมดกำลังสองและ หน้าอย่างเดียวคือ 3x นะคะ เปลี่ยนเป็นจาก 9x กำลังสองเนี่ย เปลี่ยนเป็น 3x ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เพื่อให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสอง เห็นไหม หน้าอย่างเดียวก็คือ 3x แล้ว 25 ล่ะ อะไรยกกำลังสองเราได้ 25 คะ ก็คือ 5 เลย ถูกไหม ดูออก คือ 5 มันก็จะได้ลบ ลบกับหลังกำลังสอง ครูถามว่าหลังอย่างเดียวคืออะไร คือ 5 แบบนี้นะคะ อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองค่ะ เรามาสรุปสูตรกันค่ะ มาดูสูตรข้างล่างนี้เลยนะคะ หน้ากำลังสอง มา หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง จะเท่ากับหน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลัง อันนี้คือสูตรของผลต่างกำลังสองค่ะ มาเริ่มที่ตัวอย่างที่1เลย ครูคิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะมองเห็นภาพแล้ว จัดรูปก่อนถูกไหมคะ ต้องจัดให้หน้าเนี่ยอยู่ในรูปของกำลังสอง ซึ่ง x กำลังสองอยู่แล้ว ต่อไปต้องเปลี่ยน 144 ค่ะ ถามตัวเองว่าอะไรยกกำลังสองเราได้ 144 คือ 12 ยกกำลังสองถูกไหมครูเปลี่ยนจาก 144 เป็น 12 ยกกำลังสอง อยู่หรือยัง อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองยังคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะ เขียนบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ค่ะ จะได้จำได้ หน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลัง มาดูที่โจทย์ของเรา ครูถามว่าหน้าของเราคืออะไร หน้าคือ x หลังคือ 12 กระจายเลยค่ะ จะได้ x บวก 12 คูณกับ x ลบ 12 เห็นไหม easy ข้อที่2ค่ะ เปลี่ยนหน้าตาก่อน จาก 196 อะไรยกกำลังสองแล้วได้ คือ 14 กำลังสองถูกไหมอ่ะ x กำลังสองลบ 14 กำลังสองหน้าของเราคือ x หลังคือ 14 กระจายเลยค่ะ ได้ x บวก 14 หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง คูณกับ x ลบ 14 ได้นะ ได้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เปลี่ยนก่อน 324 อะไรยกกำลังสองเราได้ 324 18 ถูกไหมคะ อ่ะ เปลี่ยนเป็น 18 กำลังสอง หน้าของเราคือ x หลังคือ 18 อ่ะ หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลัง แค่นี้เองนะ ไม่ยากนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หน้าเนี่ยอยู่อยู่แล้ว x กำลังสองอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองอยู่แล้ว ทีนี้หน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยน 4y กำลังสองค่ะ ให้อยู่ในรูปของหลังกำลังสองอ่ะ ตอนนี้กำลังสองเนี่ยมันอยู่ที่ y อย่างเดียว ถูกไหม ต้องเปลี่ยน 4 ค่ะ เปลี่ยนเป็น 2 กำลังสองถูกไหม y กำลังสองอ่ะครูดึงกำลังสองออกค่ะ จะได้ 2y ทั้งหมดกำลังสองเรียบร้อยอยู่ในรูปของหลังกำลังสองและครูถามว่าหลังอย่างเดียวคืออะไร คือ 2y ถูกไหมคะ ทันนะ อ่ะ x กำลังสองลบ 2y ทั้งหมดกำลังสอง หน้าคือ x หลังคือ 2y กระจายได้อะไรเอ่ย ได้หน้าบวกหลัง x บวก 2y คูณกับหน้าลบหลัง คูณกับ x ลบ 2y แค่นี้นะทำข้อ 4 ได้ ข้อ 5 ก็ย่อมได้ เปลี่ยนได้เลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นอะไรคะ ให้อยู่ในรูปของหลังกำลังสอง ทั้งหมดต้องยกกำลังสองค่ะ อ่ะ เปลี่ยน 25 เป็น 5 กำลัง 2 y กำลังสอง ดึงกำลังสองออกเลยค่ะ เป็น 5y ทั้งหมดกำลังสอง เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเป็น 5y ทั้งหมดกำลังสอง ครูถามว่าหน้าคืออะไรคะ หน้าคือ x หลังคือ 5y นะ อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองและสูตรมันว่ายังไง หน้าบวกหลัง อ่ะ x บวก 5y คูณกับหน้าลบหลัง คูณกับ x ลบ 5y แค่นี้เอง มาข้อที่ 6 ต้องจัดรูปถูกไหมคะ มาเลย 4x กำลังสองเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย เปลี่ยนในใจได้เลยไหม ผ่านมา 2-3 ข้อแล้ว ครูคิดว่าเราน่าจะมองออกแล้ว เปลี่ยนเป็น 2x ทั้งหมดกำลังสอง 16 ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ อะไรยกกำลังสองเราได้ 16 4 กำลังสอง ตอนนี้หน้าของเราคือ 2x หลังคือ 4 กระจายได้อะไรคะ หน้าบวกหลัง 2x บวก 4 คูณกับหน้าลบหลัง 2x ลบ 4 ได้ มาข้อที่ 7 เลย ข้อที่ 7 ก็จะต้องเปลี่ยน 25x ยกกำลัง2เป็น 5x ทั้งหมดกำลัง 2 49 เปลี่ยนเป็นอะไรคะ 7กำลัง2เนาะ หน้าคือ 5x หลังคือ 7 ว่าไปค่ะ ตามสูตรเลย หน้าบวกหลัง 5x บวก 7 คูณกับหน้าลบหลังค่ะ คูณกับ 5x ลบ 7 พอมองเห็นภาพไหม ง่ายไหมคะ ผลต่างกำลังสองเนี่ยครูว่าง่ายนะคะ มาข้อที่ 8 เลยต่อเลยค่ะ 144x กำลังสองเปลี่ยนเป็นอะไร อะไรยกกำลังสองเราได้ 144 ค่ะ 12ครูกระจายให้ดูอีกนะคะ จะได้จำได้ว่ามันมายังไง12 ยกกำลังสองได้ 144 x กำลังสองครูดึงกำลังสองออกค่ะ กลายเป็น 12x ทั้งหมดกำลัง2ลบ 25 เปลี่ยนเป็น 5 กำลังสองตอนนี้เราได้แล้ว หน้าของเราคือ 12x หลังคือ 5 ค่ะ อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองกระจายเลยเป็นหน้าบวกหลัง 12x บวก 5 คูณกับหน้าลบหลัง 12x ลบ 5 easy มาข้อที่ 9ข้อที่ 9 เนี่ยจะเห็นเลยว่าต้องเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ เปลี่ยนหน้าก่อน เป็น 6x ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ 7y ทั้งหมดกำลัง2นะคะ หน้าของเราคือ 6x หลังคือ 7y ว่าเลยค่ะ ได้เป็นหน้าบวกหลัง 6x บวก 7y คูณกับหน้าลบหลัง 6x ลบ 7y easy ข้อที่ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายสำหรับใบงานหน้านี้นะคะ จัดรูปเลย 169x กำลังสองเปลี่ยนเป็น 13x ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย จาก 36y กำลังสองเปลี่ยนเป็น 6y ทั้งหมดกำลังสองเรียบร้อย อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองและซึ่งมีหน้าเป็น 13x หลังคือ 6y ค่ะ ตามสูตรเลยว่า หน้าบวกหลัง 13x บวก 6y คูณกับหน้าลบหลัง คูณกับ 13x ลบ 6y แค่นี้เองนะคะ จัดรูปให้เป็นนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังค่ะนะ จัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสอง เปิดไปใบงานหน้าต่อไปเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ ให้แยกตัวประกอบของพหุนาม x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสองลบ 9 ซึ่งพจน์หน้าเนี่ยมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองแล้วถูกไหมคะ โดยมีหน้าเป็น x บวก 3จัดรูป 9 ค่ะ เปลี่ยน 9 ให้อยู่ในรูปของกำลังสอง เปลี่ยนเป็น 3 ยกกำลังสองถูกไหมx บวก 3 กำลังสองลบ 3 ยกกำลังสอง หน้าคือ x บวก 3 หลังคือ 3 ถูกไหมคะอยู่ในรูปของ ผลต่างกำลังสองและว่ายังไงนะ เขียนบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ค่ะ จะได้จำได้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณด้วยหน้า ลบหลัง ถูกไหม มาเริ่ม หน้าคือ x บวก 3 หน้าบวกหลังบวก 3 คูณกับหน้าลบหลังจะได้ x บวก 3 ลบ 3 นะคะ แล้วหาค่าในแต่ละวงเล็บค่ะ วงเล็บแรกก่อนเลย 3 บวก 3 เป็น 6 จะได้ x บวก 6 นะคะ การบวก พหุนามนะคะ ต้องตัวแปรเหมือนกันถึงจะบวกกันได้ ในที่นี้ x มันไม่มีพวกเลย ก็ติดไว้แบบเดิมค่ะ แล้วนำ3ไปบวกกับ 3 ได้ 6 วงเล็บต่อไป บวก 3 ลบ 3 หายถูกไหมคะ เหลือแค่ x เท่านั้น ตอบเลย แค่นี้เอง ไม่ยากเกินใจค่ะ ข้อ 1 ทำได้ ข้อ 2 ก็ย่อมได้ มา ข้อ 2 ค่ะ หน้าเนี่ยมันอยู่ในรูปของกำลังสองอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เปลี่ยนแค่ 16 อะไรยกกำลังสองเราได้ 16 นะ 4 ถูกไหมคะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็น 4 ยกกำลังสอง หน้าคือ x บวก 7 หลังคือ 4 ค่ะ อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองแล้วถูกไหมคะ เริ่มเลย หน้าบวกหลัง x บวก 7 บวก 4 คูณกับหน้าลบหลังค่ะ จะได้ x บวก 7 แล้วก็ลบ 4 ได้นะคะ หาค่าแต่ละวงเล็บค่ะ วงเล็บแรกก่อนเลย 7บวก4เป็น 11 ได้ x บวก 11 ต่อไป บวก7ลบ4เหลือ 3 ได้ x บวก 3 easy ได้นะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย จัดรูปเป็นก็คือได้ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ต้องจัดให้หน้าและหลังนะคะ พจน์หน้าและพจน์หลังเนี่ย อยู่ในรูปของกำลังสองค่ะ มาเลย มาเปลี่ยน 36 ก่อน อะไรยกกำลังสองเราได้ 36 ค่ะ 6 ถูกไหมคะ 6 ยกกำลังสอง ลบกับ พจน์หลังต้องเปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว มันอยู่ในรูปของกำลังสองแล้วนะคะ ลบกับ x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง หน้าในที่นี้คือ 6 หลังคือ x ลบ 5 มาเลย หน้าบวกหลัง 6 บวกกับ x ลบ 5 คูณกับหน้าลบหลัง 6 ลบกับ x ลบ 5 ไม่มีปัญหา มาหาค่าของแต่ละก้อนกันเลย แต่ละพจน์กันเลยนะคะ x บวกลบกับใครไม่ได้ละ ติดไว้ นะ 6 ลบ 5 ค่ะ ได้ 1 บวก 1 ถูกไหมคะ บวก 1 บวก 1 นะคะ ต่อไปค่ะ วงเล็บต่อไปเชื่อมด้วยลบถูกไหมคะ เวลาหาผลเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยจะต้องกระจายลบเข้าไปคูณในวงเล็บมาเริ่มเลยนะ จะได้ 6 ลบไปคูณกับ x ค่ะ ได้ลบ x ลบไปคูณกับลบ 5 ได้บวก 5 แล้วมาคิดเลขในวงเล็บต่อนะ จะได้ x บวก 1 ค่ะ คูณกับลบ x ถูกไหมคะ ติดไว้ก่อน ลบ x เนี่ย มันบวกลบกับใครไม่ได้แล้ว ติดไว้ ไปคิด 6 บวก 5 เป็น 11 เรียบร้อย จะได้ x บวก 1 คูณกับลบ x บวก 11 ค่ะ ข้อ 3 ได้นะ ไปข้อ 4 เลย 81 เปลี่ยนรูปก่อน อะไรยกกำลังสองเราได้ 81 9 กำลังสอง ถูกไหม พจน์หลังไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว มันอยู่ในรูปของกำลังสองแล้ว ก็เขียนเหมือนเดิม ตอนนี้เราได้แล้ว หน้าคือ 9 หลังคือ 3x บวก 2 อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองแล้วถูกไหมคะ ต่อไปกระจายเลยค่ะ จะได้หน้าบวกหลัง อ่ะ 9 จะได้ 9 บวกกับ 3x บวก 2 คูณกับหน้าลบหลัง คูณกับ 9 ลบกับ 3x บวก 2 นะ ทีนี้หาผลลัพธ์ค่ะ หาผลบวกของพจน์แรกเลย ของวงเล็บแรก 3x บวกลบกับใครไม่ได้แล้ว ติดไว้ เลยนำมาบวกกันเลย 9 บวก 2 เป็น 11 บวก 11 จบ วงเล็บแรก วงเล็บที่ 2 เราต้องทำไมนะ มันเชื่อมด้วยลบถูกไหมคะ อย่าลืมกระจายลบเข้าไปนะคะ จะได้ 9 ลบ 3x อ่ะ กระจายลบไปคูณกับ 2 ได้ลบ 2 ได้ลบ 2 นะ อ่ะ หาผลลบเลยมันได้เท่าไหร่เนี่ย ลบ 3x ไม่มีพวกแล้ว x ไม่มีพวกติดไว้เหมือนเดิม อ่ะ ลบ 3x 9 ลบ 2 เหลือบวก 7 อ่ะ ได้คำตอบเรียบร้อย easy ค่ะ มาข้อสุดท้าย ข้อ 5 ต้องจัดรูปไหมคะ ลองมองซิข้อ 5 เนี่ยเราต้องจัดรูปไหม ไม่ต้องแล้วถูกไหมคะ เพราะว่าทั้งพจน์หน้าและพจน์หลังเนี่ยมันอยู่ในรูปของกำลังสองแล้วเรียบร้อย โดยมีหน้าเป็น x หลังคือ 2x บวก 5 เริ่ม หน้าบวกหลัง หน้าคือ x บวกกับ 2x บวก 5 คูณกับหน้าลบหลัง หน้าคือ x ลบกับ 2x บวก 5 เริ่มมองเห็นภาพแล้วถูกไหมคะ มาหาผลบวกกันเลยในวงเล็บแรก นี่ก็ x นี่ก็ x นี่ก็ x x บวก 2x เป็น 3x บวก 5 วงเล็บที่ 2 เราต้องทำไมนะ อย่าลืมเด็ดขาดเลย คือกระจายลบค่ะ จะได้ x ลบ 2x กระจายลบไปคูณกับ 5 ได้ลบ 5 มาคิดเลขต่อเลยในวงเล็บที่ 2 ค่ะ x ลบ 2x ได้ลบ x ลบ 5นี่เลยตอบเลยนะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ไปลองฝึกด้วยตัวเอง ฝึกทำด้วยตัวเอง สงสัยตรงไหนติดตรงไหน แล้วก็ทักมาถามครูค่ะ เพราะว่าเราต้องลองคิดลองทำด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่าเราทำได้จริงๆไหม เพราะว่ามีครูทำนำไปให้มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำได้นะคะ ลองฝึกด้วยตัวเองดูซิว่าทำได้หรือเปล่า แล้วเจอกันต่อไปในบทต่อไปค่ะ บทนี้จบแล้วนะ สู้ๆนะคะ เด็กๆพยายามเข้าค่ะ